เตรียมปก ไว้เข้าเสื้อโปโลกันทุกคน มาร์กกึ่งกลางนะคะ ตัวเสื้อเราก็จะมาร์กกึ่งกลาง
ขั้นตอนการเข้าปก
จ้ะ กึ่งกลาง
มาดูกันหลายๆตัวแล้วครับ อันนี้เป็นสาบธรรมดานะครับ
ตัดกึ่งกลางใส่กึ่งกลาง โอเคค่ะ มากลับขึ้นมาครึ่งสาบ
ปลายปกอยู่ครึ่งสาบนะครับ
ออกมาก็จะได้ครึ่งสาบค่ะ ตวัด ให้ได้ครึ่ง
ให้ปลายปกอยู่ครึ่งสาบครับ จะออกมาสวยงามพอดี
ปกเราก็จะอยู่กึ่งกลางนะคะ
ตะเข็บไหล่ต้องตรงกันด้วยนะครับ ถ้างั้นคอจะเบี้ยว ต้องตรวจเช็คก่อนนะครับว่าตะเข็บไหล่เรากึ่งกลางเวลาเราใส่นะครับ
อยู่กึ่งกลางแล้วสาบเราก็จะอยู่กึ่งกลางสาบ
กึ่งกลางเคมี
ใส่ปกจักรพ้งค่ะ
ถ้าเราค่อยไปวิ่งเทปอีกรอบหนึ่งเนาะ
จ้ะ นี่ก็จะใส่เทปก้างปลาอีกรอบหนึ่ง แล้วแต่คนถนัดนะคะบางคนก็ทำรอบเดียวจบค่ะ
แล้วแต่ช่างเนาะช่างบางคนก็ทำใส่ปกไปด้วยใส่เทปก้างปลาไปด้วย แต่บ้านของเพ็ญนภาใส่ปกก่อน
เพราะเราจะได้ตัด ปกตรงนี้ทิ้ง
โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการใน เทปคอต่อกันครับ
หลังจากที่เราใส่ปกเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เทปก้างปลาค่ะ ตีนผีก็จะเป็นตีนผีใส่เทปก้างปลาโดยเฉพาะเลยนะคะ ตัดให้ชิดเลยนะคะ กลับปลายปก โอเคค่ะ สวยงามมาก เทปก้างปลาก็จะเรียบนะคะ เพราะเราใช้เป็นตีนผีของเทปก้างปลาโดยเฉพาะ ค่ะทุกคน ถึงจะหลายขั้นตอนแต่ก็ทำเร็วนะคะ
ออกมาสวยงาม
เราอาศัยความรวดเร็วค่ะ ช่างบางคนก็จะถนัดใส่ปกไปพร้อมกับเทปก้างปลาเลย ทำได้ทั้งสองแบบค่ะ โอเคค่ะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ